ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและ เบนเทนพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาพ่อเซียนน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้อง FC ว่าพ่อเซียนน้อยสิมีแนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC กะไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ว่ามันเข้าเกียบหวดแล้วเจ้าของบ่ซื้ออัน ซื้อสมมุติซื้อหนึ่งมันซื้อ32แม่นบ่
เออ
มันออก31สิบัดนี้ได้ลิ้นบักรูด
โอ
เล่น้บักรูด
ให้ว่าเสี้ยนเลขวิ่ง
เลขวิ่งก็ได้
คันเม็ดเดียวมานี่ให้ว่าหาตัวจับบ่รอด
เม็ดเดียว เม็ดเดียวนี่คือได้รถ
อ่า
ตาม ตา18แม่นบ่ ก็เฮ็ดเขาเบิ่งว่างวดนี้มา8เด้อ
โอ้ฟันเลย
ฟันเลยว่ามาในงวดนี้มา 8บัดนี้ไปซื้อหยังล่ะไปซื้อบ่ซื้อรูดดิ
อ่า
บ่วิ่งบ่รูด
อ่ะ มันเปลี่ยนเงิน
มันเปลียงเงิน
เสื้อตัวเดียว
โอ้มันเปลียงเงินมัน
ออกมาผัดออกลีๆกัน
ออกใกล้ๆบัดนี้คัน
<laughs>
ได้8ก็ออก 18แม่นบ่
โอ้
โอ้มันเป็นจังซี่กูเจ้าวิธีไหนเนาะกับมันเด้ง
บ่ เลยมาจับทางไหม
จับทางใหม่บาดนี้ งวดวังหันมา ได้เก้า ก็เลยยกเขียนใส่กระดาษเอานี่ตัวอย่างบ้านจุ่มสีประเทศแบบนี้ล่ะ
โอ้
เขียนเอาเล่นเก้าเรื่องงวดนี้แล้วไผดีจังไรก็เฮ็ดรวด
ยกให้เขาเจ้าเบิ่ง
เอาเขียนกระดาษสี่เหลี่ยมเป็นบ่ล่ะยกเก้าเอาเก้างวดนี้มาเก้าแน่นอน
อืม เออ
มาแบบอะไรเก้าเป็น19
เป็น19
เป็น19
ตั้งแต่เฮ็ดสูตรนี้มาโดนปานใดแล้วไอ้
โอ้ยตาเฮ็ดมานี่ก็หลายเลยดิ ก็ว่ามันคันมันเป็นบักรวดเอาดิว่ามันถูกงวด
รวยแล้ว
ช่วยแล้ว
อืม
โอ้มันลอยกูเสียเงินบาทนี้เล่มเหรียญบักรูดบาทนี้
รูดเอากำไรหน่อยก็ย่ามัน
รูด หน่อยก็เอาก็ดีก็เฮาบ่ถือ
ให้ว่าตั้งแต่เปลี่ยนสไตล์มารูดนี่ให้ว่าถูกสุงวด
ถืองวดตามแนวมึง
บู๊ยเอาเฮ็ดฟ้าวรูดให้หมู่เบิ่งบาดนี่ งวดนี้ก็เฮ็ดแล้วไปที่นี่
งวดนี้เฮ็ดแล้ว นั่น ได้สาม
ได้สาม
งวด
ตัวเดียวคอโล
ตัวเดียวหาตัวใส่
โอ้ยขันมาสามเอาสี่ใส่เลยเด้อ
บัดนี้เรียกว่าเอาแต่ รูดสามเลย
รูดสาม
รูดสาม
มีตัวมักเป็นพิเศษว่าในกรณีที่เฮาได้สามมาเป๊ะนี่เฮาสิหาตัวอื่นมาใส่
อ๋อ
สามนี่สิว่าหลักหยังหลักร้อยหรือหลักสิบ
สามนี่เอาเป็นสมมติว่ามันเป็น37 93เป็นหลักสิบ
คันรูดมัน20ตัวพุ่นเด้ออ้ายเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อ
ทั้งหน้าทั้งหลังสิ
ทั้งหน้าทั้งหลังน่ะทั้งกลับน้ำหน้า
แม่น แม่น20ตัว
แต่ว่าเพิ่นว่าเลขไอ้ สมมติว่างวดนี้ได้สามเนาะ สำหรับตัว เจ้าน่ะเจ้าว่าจำกัดหลักบ่ว่ามันอยู่หน่วยหรืออยู่หยังมันสิได้น้อยตัวลงนะ
อ๋อ คือสามนี่ให้เป็นหลักสิบ
สามให้เป็นหลักสิบมั่นใจ
หลักสิบมันใจว่าหลักสิบ
มีบ่บางงวดที่เฮารูดแล้วบ่กลับจังสิมันมาอยู่หลักร้อยมันมาอยู่หลักหน่วยจังซี่ มีบ่
บ่ มันจะส่วนมาก
คันว่า10ฟัน 10คือ 10 โอ้
สิบเลยขั้นขาดก็ขาดจดเลย
บ่เสี้ยนหลักสิบตัวนี้ว่ายังไง
บ่ เส้นหลักสิบ
บุ
บาง้หันเป็นบ่ย้ายท่ามันทำเพียงไรตัวน้อยให้ข่อยไปเรียกมือใดที่ให้
ย อ่า พอแล้วเสี้ยนหลักสิบบาทนี้เนาะ โอ้ยจังแล้วข่อย
มานี่
หาเสี้ยนหลักสิบนี่บ้านพลิกแผ่นดินเดี๋ยวนี้นะ หลักหน่วยข่อยมีแล้ว
ว่า
หลักหน่วยข่อยมีได้มาแล้ว
แม่นบ่
ข่อยต้องการหาเสี้ยนหลักสิบคันได้หลักสิบซ้ำถือแล้วเรียก
อ๋อ สิบหลักสิบนี่คือเอาสาม
อืม
วันบางหันบอกยายท่าคันเจ้าซื้อเลข
นะ
ตัวใดก็ยาเจ้าเอาศูนย์ไม่น่า
อืม
แม่นบ่
เนี่ย
เจ้าศูนย์ไม่น่าเจ้าศูนย์ไว้ข้างหลังไว้ข้างหลังเจ้าบ่ต้องซื้อเพราะมันบ่ออก
บ่
บอกกับเรา เรามาหอดกันโอ้ยเขา เจ้ารูดมาแล้วเด้อ มานี่อ้ายเพิ่นเขียนตั้ง08ให้เราแม่นบ่ล่ะ
อ่า
09เจ้าเสี่ยวเก่าบ่เอาก็แล้วแต่เจ้าเด้อ
โอ้หมายถึงบอกเราลวดเลย
บอกเรารูด
แต่ว่าเขียนให้บ่เบิด
เขียนให้บ่หมดแต่ว่าอาจมันสิหัวเด้อคันมันหัวนี่หัวเป็น 09บ่ได้บ่มั่นใจเลยนำไปหา
อ่า อืม
ลูกสาวเรา
อ่า
ก็เลยไปรูด เอาเก้าเขาใส่อีก
บ่
09
เอางวดวังหนึ่งนี่เด่นหลักสิบจังไหนมันออก09เด้งหนึ่ง
ก็หน่วยสิบเนี่ยเขาก็ศูนย์อยู่หลักสิบเนี่ย
โอ้เด่นศูนย์บอกงวดวังหนึ่ง
เล่นศูนย์ว่าหัน
โอ้งวดวังหนึ่งเด่นศูนย์
เล่นศูนย์
แต่ว่าเอาเก้ามาจับใส่
เอาเก้าจับใส่
ว่าฉันคือ
รูดให้มันสุดซะว่าซั่นเลข10ตัวนะว่าซั่น
บ่ บ่
บัดนี้ตัวศูนย์นี่เอาไว้ข้างหน้า
เอาศูนย์ไว้ทั้งหน้าศูนย์ทั้งหน้าก็คือหลักสิบนะ
หลักสิบ
อืม
ออกมามันยังเลขล่างกับ09แล้วมันบ่
09แล้วเนาะ
โอ้
สูตรนี่เป็นล่างหรือเป็นบนบัดนี้เอา
ย อันนี้ส่วนมากจะเป็นล่าง
เป็นล่างส่วนมากสิมาล่าง
อย่างมาล่าง
แต่ว่าก็ป้องกันไว้เพื่อความบ่นั่นก็
เขาก็บนล่างไว้
บนล่างไว้
บนล่างไว้
หรือผู้ใดได้หลักหน่วยเด็ดๆนี่เอามาใส่กะ
แล้ว
ตามสะดวกเลย
ตามสะดวก
แม่นบ่
แม่น
โอ้จังแล้วบัดนี้ข่อย
คันสมมติว่าเฮาโอ้บ่มันมีศูนย์หารเป็นบน
นะ
ก็บวกไป อันนั้นมันบ่แน่นอนจัก คนดอกแม่นบ่
อืม
ลางเที่ยเป็นบนเขาก็ได้คือเอาเงินแม่นบ่ล่ะ
บ่เอาบัดนี้ลองจับคู่ด้วยเจ้าในส่วนเจ้า สามหลักสิบนี่เนาะสามวิ่งหลัก วิเอาหลักใดก็ว่าแต่วิ่งมันมาหลักใดมันก็ได้คือเอาละเนาะ บัดนี้ลองจับคู่เบิ่งด้วยบัดนี้
อ๋อ
ว่าตัวใดเป็นตะมักตัวใดบ่เป็นตะมักหรือในกรณีจังไดมีกระดาษบ่ให้เล่าจังหน่อยนี่เดี๋ยวเฮาค่อยมาลอกใส่นี่กระดาษให้เล่านี่
ให้เราเขียน
เอานี่เอา เขียนให้นะเพราะว่าสิได้โชว์ FC สิได้เว้าสู่ FC ฟังนะว่าเป็นจังไดมาจังไดเอา
อันนี้จ้ะ
รถก็หลายหลายแล่นไกลไปไกลมาอยู่รถก็ได้ มันอยู่ข้างถนนพ่อพี่น้อง ข้างถนนสี่เลนโอ้ หูกลาง แต่ว่าตอนนี้เขาก็แล้วสองเลนอีกสองเลนเพิ่นยังบ่มาเฮ็ด เอาตัวเน้นๆขึ้นมากนะสมมติว่าสามที่จับใส่หยังเอาจักคู่
เอาอันนี้เอานี่สมมติว่า สามนี่ตัวเด่นมันคือมีอยู่สามตัวนี้
เอาชูไว้ชูไว้ครับ
สามตัวนี้
ตัวเน้นแม่นบ่
ตัวเด่นมัน
แต่ว่ากันผู้ใดรอบคอบกะลูดซะ
รูดซะ
นะกันแต่ว่าผู้ใดมักตัวเน้นลงทุนหน่อยเอาจังซี่
ก็ว่าเฮาทุนหน่อย บ่อยากลงทุนหลายแม่นบ่
ครับ
เฮา เอาสามตัวนี้เลย
หมายว่า35 37 39มีเท่านี้
มีเท่านี้
คันว่าออกตัวนี้ออกตัวไม่รด
ออกตัวใหม่
แม่นนี่ดี
แสดงว่าเขา
หันมาทางนี้น้ำหนัก เอา
โอ้คือพ่อเขาพ่อตะกี้เนี่ย
พ่อเซียนน้อย วิ่ง3หลัก10
3หลัก10
ล่างได้บนได้
ล่างได้บนได้
ครับ
คันเฮาว่าโอ้ยอยากให้มันกัน ว่าอยากให้มันหัวจักอะไรก็ลูดยาวเลยเอาจาก0 0 09
09จังไหน3
เอา39เลยขึ้นไปหา03เลย อัน30
30ฮอด39
30ฮอด39มันเว้ากลับมันจากหลวงเนาะ
30ฮอด39แต่ว่าผู้ใดคันได้หลัก3ไปแล้วนี่สิไปจับในลักษณะใดคันมีโตเด่นหลักหน่วยมาเอามาใส่เลย รับประกันว่าบ่พลาด
รับประกันว่าบ่พลาด
คันออกตัวนี้ออกตัวใหม่
โอ้ยแสดงว่าเขาหมุนมาถึงเข้าแล้วแม่นบ่
จ้าพ่อ
แล้วเทียมมัน
อันนี้ก็หยอกกันนี่ดอก
อันนี้บ่
แต่ว่าเพื่อนว่าได้ยินกิตติศัพท์อยู่ ตั้งแต่ยายนั่งก็ได้ มาปรึกษานำ ปรึกษาหลักน้ำเจ้ามันบ่เห็นเจ้าว่าบ่
เอามื้อนั้นไปพ้อกันแม่นบ่
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
ไปพ้อกันแล้วว่าตัวน้อยเอาได้ตัวแรงกว่านี่ว่าซั่นข่อยก็ได้เก้าเนี่ยว่าซั่น ชุดมันออก19เนาะ
ครับ
ข่อยว่าบ่แม่นนะบ่แม่นก็เอา ก็ฟังข่อยแน่แล้วก็ฟังเจ้านำ
พิจารณาใส่กัน
ลังเทียหามันอาจสิแม่นของข่อยคือแม่นของเจ้า
เฮาบ่ได้ไปอยู่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเนาะ
บ่ มานี่ งวดรุดไปอีก แล้วมันออกคือไปเมื่อล่ะมีเก้า งวดนึงอีกก็ว่าได้8มันหลายเที่ยเนาะบ่ได้ก็เฮ็ดไว้มันก็บ่ได้เก็บไว้
ก็บ่เป็นหยังเฮาเอางวดนี้ให้มันถือก็พอ
เลี้ยงเติบ ชุดที่8เนี่ยมันว่ามันนั่นอยู่มาซื้อ28
เอาง่ายๆว่าคันติดตามเลขทั้ง เซียนน้อยไว้ตลอดเนาะ คือตลอดนี่ใครว่าเอาง่ายๆได้หลายก็เสีย
ให้สมมุติว่า3เนี่ยแม่นบ่คันมันมางวดนี้นี่ ก็คือว่าคนสิมาหาหลายคนอยู่
บ่
ความคิด จังใหญ่ลังใจเราก็อยากได้เบอร์โทร
ครับ
ไผละบาทผู้หนึ่ง เอาเบอร์โทรให้แน่ก็ได้จัดให้เพิ่นแม่นบ่ เอาให้มันถึงวันนี้จังย้ายเกียนแล้วก็สละลงไปซื้อพร้อมกัน
มาข่อยบ่ไอ้ข่อย
ย้ายค่ากัน
ก็ได้ยินอยู่หลายคนเว้าอยู่ ว่าเซียนน้อยเด้อคันเว้าเพิ่นว่ามักเลขตัวเดียวไปหาเซียนน้อยเอามากก็มาหลุดมานั่นหลุดแต่ว่าบัดนี้
เมื่อเช้าก็
พอดีนี่เนาะ คันตามก็ตามตลอดเด้อเพราะว่าลังที่มันก็มีหลุดอยู่แต่ว่าหลุดก็หลุดงวดจังซี่นะ
แม่น เออ
หลุดงวดงวดล้วนมากกับเขาคือมาคิดสรุปแล้วกำไร คันตามตลอดเด้ คันเฮาบ่ตามตลอดนี่ ตามพุ่นตามพี่เนี่ยคือข่อยนี่เว้าซื่อถ้าขาดทุนไปนะ
แม่น
เพราะว่ามันตามหลายหม่องนี่เนี่ยบัดเลขเจ้าบ่ถึงวันนี้มาเศร้าตามเจ้าไปตามทั้งพุ่นซะไปตามทั้งพุ่นเลขเจ้าเข้าอีกเลยอ้าวเรียนตามหน้าตามหลังมันก็เลยเป็นช่องว่าง
อืม เขา เขา
ค่ะ
แมนแมนแมน
มันเลยเป็นช่องว่าง
ครับ
คันที่จริงแล้วเนี่ยคันตามเส้นใดที่เพิ่นเคยเข้าเรื่อยๆนี่ในส่วนเลขวิ่งนี่เนาะ
อืม
เฮาตามตลอดตามตลอดมันงวดนี้บ่ถึงงวดรุ่นก็ตามตองสินะ บ่มีเสียรับประกันมีบวกแน่นอน
เอาคิดว่าเลขสามตัววันที่คันมันเข้าก็ได้ก็เพียงว่า937
กำไรแน่นอน เอ้ามีให้สามตัวพร้อมบ่เอาเขียนแน่เขียนแน่ บาดนี้เขียนแน่
937
เขียนให้นำแน่มีสามตัวพร้อม โอ้คันมาสามตัวนี่คิดว่าสิมา937งวดนี้เนาะ
937หรือว่า935ประมาณเนาะ
บ่เขียนต่อหลังกันไปหั่นขีดกลางจับ หั่นละ935เขียนหนังสืออีใต้บัดฮะเอียงมา
เขียนใส่แต่ว่างามอยู่นี่แม่นบ่
งามอยู่งามอยู่โอ้
งาม
ย่องย่อง
แค่งามแต่ตัวหนังสือตะกี้ไปเป็นคู่บ่เหรอ
<laughs> โอ้เอาไล่ออก
นี่ครับพ่อพี่น้องเด้อ
เกิดว่าคันมันอาจสิเข้าได้สามตัวคือมาตัวนี้
ครับ
คันมาตัวนี้ก็คือได้ตัวนี้พร้อม
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
เนี่ย37กับ35นี่คือว่า
มั่นใจนี่ก็คือ937 935ขันมาบนเนาะ
เขา คันมาบนเขาอยู่
ขันมาล่างก็ติด3ใน3คู่นี่แน่นอน
ติดสามคือเก่าขึ้นว่านี่อ้อกยากอยู่มันมีบนมีล่างนะ
โอ ครับ
เขาจะได้ตัวนึงกันมันเป็นเงินคือเก่า
ขันวิ่งนี่คือวิ่ง
วิ่
ไปเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
งสามไปเลย
ไม่เข้าบนก็เข้าล่าง บางที่บ่เนี่ยแหละอาจจะติดทั้งบนทั้งล่างนี่ว้าย เนาะ
ฮะ
ติดทั้งบนทั้งล่างนี่บ่ธรรมดาแล้ว
แม่นทั้งเทียมันอาจจะเป็นบนเป็นเฮาก็ว่าที่เป็นบนล่ะไผก็หวังมาบนเพราะว่าสิควบสามตัวได้เป็นล่างก็ยังดี
ครับ ครับผม ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็เป็นเงินได้
เอายกขึ้นยักน้อยนะครับป่านนี้
พี่น้อง ฮะ
โอเค
ตามเฮ็ดมากก็ว่าพลาดยากอยู่นั่นล่ะ
ไอ้แงกๆมาทางนี้ยักน้อยนะครับ
ถือจนได้ซื้อหน้าผู้ตามนะ
เออ
ผู้ตามนะถือจนได้ซื้อหน้า
เออ แม่น
วิ่ง3เน้นไปที่หลัก10นะครับ
เออ
จับให้แค่3หางผู้ใดมามัก3หางนี่ก็ไปหาจับเอาหลักหน่วยแขน
มาแต่ทั้งไม้
ครับมาแต่ทางไม้มาใส่เอา
ให้ว่าผู้ใดมีหลักหน่วยเด็ดหิฟ้าเอามาใส่
เอามาใส่สามเลย
จัดไปเลย
เออ
งวดนี้เนาะ เอาก็ชัดเจนตัวเนาะ
ชัดเจน
บัดนี้ก็จะรบกวนพ่อเซียนหน่อย
เออ
เนาะทำนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีให้ตามที่เฮาคิดให้พี่น้องเฮาร่ำๆรวยๆนำ
สาธุ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นของพ่อเซียนน้อยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ วิ่ง3ตัวเดียวนะค่ะ3หลักสิบเนาะค่ะ พี่น้องมีตัว มักตัวชอบตัวใดก็เอามาใส่ก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พ่อน้อยก็ให้39เนาะค่ะแล้วก็37แล้วก็35เนาะค่ะเลข3ตัวนี่พ่อน้อยให้937 935เนาะค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องสายวิ่งสายจวดก็อย่าพลาดเด้อค่ะ พี่น้อง3ตัวเดียวแข็งๆเลยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพ่อน้อยก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ